ปุ๋ยเยอะเกินไปมันก็จะมีอาการในเรื่องของใบเหลืองนะครับยอดเหี่ยวอาการใบเหลืองแบบเนี้ย ฉีดพ่นไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งจะมีความเขียวขึ้นมาตอนที่ทำการเร่งดอกมะนาวผมจะใช้ตัวนี้ด้วยสูตรนี้ด้วย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ คลิปก่อนผมทำวิธีการ ป้องกันการลามของตัวไวรัสนะครับในของเรื่องของพริกนะ สังเกตดูได้เลยว่า มันเป็นอยู่ต้นนั้น เนาะ ทีนี้มันก็มาต้นนี้นะครับสุดท้ายคือมันไม่ได้ขึ้นมาอีกต้นหนึ่งนะอีกกระถางหนึ่งเนาะแล้วก็ผมก็บอกว่าจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาประเภทของโรคใบเหลืองนะครับ วันนี้ก็จะมาทำวิธีการแก้ปัญหาประเภทของโรคใบเหลืองใบเหลืองใบด่างใบจุดนะครับ ต้นนี้ที่แรกก็ไม่น่าจะรอดนะแต่ก็ น่าจะฟื้นคืนมาได้นะครับเห็นไหม แต่ยังติดในเรื่องของปัญหาโรคใบเหลืองนะครับ รอบก่อนทำการฉีดไปรอบหนึ่งก็สังเกตว่ามันเริ่มมีอาการเขียวขึ้นมาตามเซลล์ใบแล้ว เนาะ วันนี้ก็จะมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับมามาดูกันว่าทำอย่างไรนะครับใช้สิ่งของที่มีอยู่ในบ้านของเราเนี่ยแหละใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับไปไปดูนี่ วิธีการแก้ปัญหาประเภทของโรคใบเหลืองนะครับตัวอาการใบเหลืองใบหงิกใบงอนะครับตัวนี้เลยกาแฟ เพื่อนๆจะใช้เป็นตัวกาแฟ ทรี อิน วัน ก็ได้หรือจะเป็นกาแฟชงหรือว่ากากกาแฟก็ได้นะครับ ผมจะเป็นกากกาแฟนะ อัตราส่วนวันนี้ ทำเสร็จแล้วสามารถเก็บไปใช้ได้อีกนะครับผมจะใช้กากกาแฟประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นี่เราจะนำมาใส่ในขวดนะครับ เพื่อนๆจะนำมาใส่ในขวดไว้ก่อนก็ได้นะครับสูตรนี้เราต้องพอเราละลายเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะเอานำไปใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนชานะไอ้หนึ่งช้อนกาแฟนะไอ้หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนแกงนะครับ วิธีการอีกวิธีการหนึ่งเนาะเผื่อใคร อยากจะทำแล้วเก็บไปใช้นะครับอัตราส่วนน้ำอยู่ที่ครึ่งลิตรนะ แบบนี้ก็ได้ ที่จริงผมว่าผมจะละลายไว้ก่อนนั่นแหละ แต่อยากให้เห็นภาพไง ก็นำตัวกาแฟชุดนี้มา ทิ้งใส่ลงไป รอจนกว่าตัวกาแฟจะละลายนะครับ แบบนี้ ทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะตอนนี้ตัวน้ำกาแฟของเราก็เริ่มละลายแล้วนะครับ มามาดูอัตราส่วนในการใช้ อย่างที่ผมบอกนะใช้อยู่หนึ่งช้อนแกง น้ำกาแฟนะครับไม่ต้องเยอะแค่นี้พอนะครับ ตัวต่อไปที่เพื่อนๆจะต้องมีก็คือ ตัวที่จะมาเปิดรูรับใบรูรับแสงนะครับให้กับพืชของเราก็คือตัวนี้ นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งช้อนแกงนะครับเหมือนกัน แบบนี้ ต่อไปใช้เป็นสารจับใบเนาะ ผมก็ใช้เป็นตัวซันไลท์ ในการเป็นสารจับใบก็ใช้นิดนิดเดียวพอนะครับ แค่นี้พอเนาะ ต่อไปเราจะทำการนำมาละลาย กับน้ำอัตราส่วนอีกครึ่งลิตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีสวนใหญ่อยากจะใช้เป้สะพายหลังในการทำก็ให้ตวงกาแฟเมื่อสักครู่นี้กับน้ำครึ่งลิตรนะครับ ผงกาแฟจะอยู่ประมาณสองช้อนแกง ตัวนี้นะกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับใช้อัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งแก้วกินน้ำ หนึ่งแก้วกินน้ำหรือว่าหนึ่งปลากระป๋องถ้วยปลากระป๋องนะครับกับน้ำอัตราส่วนยี่สิบลิตรนะครับเทใส่ นำไปฉีดพ่นในช่วงเช้านะ นี่ในน้ำครึ่งลิตรนะครับผมจะเทตัวน้ำยาของเราชุดนี้ ใส่ลงไป ต่อไปจะทำการกรองนะครับเพื่อนำไปฉีดพ่น วิธีการกรองของผมก็ง่ายๆนะ เหมาะกับพืชที่มีอาการใบเหลืองนะครับเหมาะมาก ฉีดทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ใบจะเริ่มมีการเขียวอย่างที่ผมให้ดูนะครับเซลล์เซลล์ใบมันจะเริ่มมีเขียวขึ้นเขียวขึ้นเรื่อยๆเนาะ ระยะเวลาในการฉีดพ่น ประมาณ สองถึงสาม วันฉีดพ่นต่อหนึ่งครั้งนะครับ ควรฉีดพ่นในช่วงเวลาเช้า ช่วงที่ประเภทของน้ำค้างยังยังคาอยู่ในใบอ่ะ เช้าเช้าเลย เพราะว่าช่วงนั้นรูรับใบเขาจะเปิดนะครับ สายๆมาหน่อยรูรับใบเขาจะปิด รูรับใบรับสารอาหารเนาะ นี่ ประเภทของพืชนะครับเขาจะ ดูดอาหาร เอาไว้ในลำต้นแล้วเขาจะสังเคราะห์แสงในตอนกลางวัน แต่จะดูดดูดกินสร้างลำต้นในตอนกลางคืนสังเกตดูก็ได้ว่าพืชจะไม่โตตอนกลางวันนะครับพืชจะโตตอนกลางคืนเนาะเป็นอีกหนึ่งความรู้นะนี่ได้แล้วไปเราไปฉีดพ่นกัน แก้ปัญหาใบเหลืองกันไปลุย พืชมีอาการใบเหลืองนำตัวน้ำยาของเรามาฉีดพ่นเลย ใบเหลืองเกิดจากอะไรเนาะ อันดับแรกต้องต้องไปดูที่ดินเนาะ ดินของเราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปหรือเปล่า ผมมั่นใจว่าทุกคนเวลาปลูกผักอะเน้นปุ๋ยอัดปุ๋ยอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าปุ๋ยเยอะเกินไป ปุ๋ยเยอะเกินไปมันก็จะมีอาการในเรื่องของใบเหลืองนะครับยอดเหี่ยว หลายครั้งหลายคลิปนะผมบอกว่าเวลาปลูกผักนะครับปุ๋ยแทบไม่ต้องใส่นะ หมักดินเฉพาะดินเฉพาะปุ๋ยหมักก็พอนะครับพวก ยูเรียนี่ไม่แตะเลยสังเกตดูก็ได้ในสวนผมผมไม่มียูเรียแตะแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ มีแต่ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งนั้น เนี่ยอาการใบเหลืองแบบเนี้ย ฉีดพ่นไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งจะมีความเขียวขึ้นมา ยังเหลือต่อไปก็ยังเหลือพวกใบจุดพวกนี้ อาจจะเกิดจากเชื้อราเนาะเชื้อราหรือว่าราน้ำค้าง ที่ผมบอกหลายครั้งว่าเวลาฉีดพ่นนะครับ ไม่ควรฉีดพ่นในตอนเย็นเนาะมันจะเป็นอ่ามันจะไปอุดตันพวกรูรับใบต่างๆรูรับอาหารต่างๆนะครับมันทำให้เกิดเชื้อราได้ หรือประเภทของน้ำค้างน้ำค้าง ตัวตัวน้ำค้างอธิบายน้ำค้างก่อนน้ำค้างมันมัน มันเกิดจากอากาศควบแน่นมาเป็นเป็นน้ำใช่ไหมอากาศถ้ามันไม่ไม่บริสุทธิ์ไม่สะอาดมันก็จะเป็นพวกนี้แหละเนี่ย ประเภทของมะกรูดนะครับใบมะกรูด อันนี้ก็เหลืองเกิน แทบไม่ได้ใส่ใจเลยต้นนี้ อาการเหลืองเกิน ฉีดพ่นไปอ่ะบำรุงหน่อยให้แล้วกัน แต่มาดูโซนของมะนาวนะครับดู มะนาวฉีดได้ไหมฉีดได้นะครับมะนาวจะชอบมาก ผมจะฉีดในในช่วงที่ว่าจะเร่งความเขียวก็คือตอนที่เร่งดอกเนาะ ตอนที่ทำการเร่งดอกมะนาวผมจะใช้ตัวนี้ด้วยสูตรนี้ด้วย เพื่อเพิ่มความเขียวเนาะ ยิ่งยิ่งใบมีสีเขียวเข้มมากเท่าไหร่ ตัวคลอโรฟิลล์นะครับมันก็จะมีปริมาณมากเท่านั้นเนาะ อัตราในการสังเคราะห์แสงอัตราในการสะสมอาหารก็จะมีมากขึ้นกว่าเดิม วันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิก ในกลุ่มเกษตรเนาะเผื่อใครบางคนอาจจะอยากจะทำเกษตรแบบปลอดสารแต่ว่ายังไม่มีกลุ่มยังไม่มี บุคคลที่จะให้คำปรึกษานะครับจะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของพวกเรา อยากรู้เรื่องอะไรสามารถพิมพ์สอบถามได้นะครับ บางเรื่องที่ผมไม่รู้ก็จะมีเพื่อนๆในกลุ่มของพวกเราเนี่ยแหละมาช่วยกันตอบ บางเรื่องที่ผมรู้ผมก็จะมาตอบเองนะครับ แต่ส่วนมากผมตอบไม่ทันหรอกเพื่อนๆในกลุ่มของพวกเราจะตอบเองทั้งหมดเลย อ่ะนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ